หลายเดือนหลังจากพิมพ์หายตัวไป บ้านไม้เก่าหลังนี้ก็ยังคงตั้งอยู่เงียบๆท่ามกลางป่าลึกรอคอยเหยื่อรายต่อไปแม้เรื่องราวการหายตัวของพิมพ์จะทำให้ชาวบ้านแถวนั้นหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ แต่สำหรับเอกชายหนุ่มผู้กำลังมองหาที่พักสงบๆเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่บ้านหลังนี้กลับเป็นที่ดึงดูดใจเขา เอกเพิ่งออกจากงานที่ทำให้เครียดหนัก เขาต้องการที่พักในชนบทห่างไกลผู้คนเพื่อฟื้นฟูจิตใจ และบ้านหลังนี้ที่ประกาศให้เช่าในราคาถูกก็ดูเหมาะสม เขาไม่สนใจข่าวลือเกี่ยวกับการหายตัวไปของพิมพ์ เขาคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่งเพื่อทำให้บ้านดูน่ากลัวขึ้นเท่านั้น เมื่อเอกมาถึงบ้านไม้เก่าหลังนี้ เขารู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่อบอวลอยู่ในอากาศแม้จะเป็นช่วงกลางวัน ตัวบ้านดูเก่าทรุดโทรมแต่ยังคงความสวยงามและน่าหลงใหลอยู่ในแบบของมัน เอกเดินดูรอบๆบ้านสำรวจทุกซอกทุกมุมด้วยความตื่นเต้น บ้านหลังนี้ดูเหมือนจะเหมาะกับเขามาก เขารู้สึกถึงความเงียบสงบที่เขากำลังตามมาหาในคืนนั้น เอกจัดการของใช้ส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย เขาเริ่มรู้สึกถึงความอ่อนเพลียจากการเดินทางและตัดสินใจเข้านอน แต่ก่อนที่เขาจะหลับเสียงแปลกๆจากมุมห้องก็ทำให้เขาสะดุ้งขึ้นมา มันเป็นเสียงแผ่วเบาคล้ายกับคนกระซิบคุยกัน ช่วยฉันด้วย เอกนิ่งฟังอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะคิดว่าเป็นแค่เสียงลมที่พัดผ่านช่องว่างของหน้าต่างเก่า เขาปัดความคิดนั้นออกไปแล้วหลับตาลงแต่ไม่นานหลังจากนั้น เสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนขึ้นราวกับมีใครบางคนกระซิบอยู่ใกล้หูของเขา เธอกลับมาแล้ว พวกเขามาเพื่อเธอ เอกลืมตาขึ้นมาทันที หัวใจของเขาเริ่มเต้นแรงเขากวาดตามองไปรอบห้องแต่มันเงียบเชียบไม่มีใครอยู่ เขาพยายามข่มความกลัวแล้วหลับตาลงอีกครั้งแต่ในความเงียบนั้นเอง เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเขา ความรู้สึกนั้นเย็นเยือกเหมือนมีมือเย็นๆจับที่หลังคอของเขา เอกรีบลุกขึ้นมาจากเตียงและเดินไปที่หน้าต่างเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ข้างนอกหรือไม่ แต่ทันทีที่เขาเปิดหน้าต่างออก เสียงกระซิบแหลมต่ำก็พุ่งตรงเข้ามาในห้อง อย่าเปิดประตู พวกเขากำลังจะมา เอกถอยหลังด้วยความตกใจรู้สึกสับสนและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงกระซิบนั้นฟังดูไม่เหมือนเสียงของคนจริงๆ มันเหมือนมาจากหลายคนพูดพร้อมกัน แต่เขาไม่สามารถบอกได้ว่ามาจากที่ไหนเขาตัดสินใจว่าจะไม่อยู่ในห้องนี้แล้ว เอกรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและพยายามโทรหาเพื่อนเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่สัญญาณกลับไม่มีสายไม่ติดเลยแม้แต่น้อยเอกเริ่มรู้สึกกระวนกระวายและเริ่มคิดว่าจะออกจากบ้านหลังนี้ในทันที แต่เมื่อเขาพยายามเดินไปที่ประตูหน้าบ้าน ประตูกลับถูกปิดสนิทไม่มีทางออกเสียงกระซิบยังคงดังขึ้นเรื่อยๆและชัดเจนมากขึ้น พวกเขามาแล้ว อย่าหันหลังกลับ เขาพยายามบิดลูกบิดประตูอย่างสุดกำลัง แต่ประตูกลับไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว ความตึงเครียดเริ่มทำให้เขาเหงื่อท่วมตัว เสียงกระซิบเหล่านั้นไม่หยุดหย่อน และเริ่มมีเสียงเคาะที่มาจากห้องข้างบน เอกหันไปมองบันไดที่นำไปสู่ชั้นสอง เงามืดเริ่มเคลื่อนไหวรอบๆบ้านเสียงฝีเท้าหนักๆดังจากข้างบนเหมือนมีคนกำลังเดินไปรอบๆ แต่บ้านหลังนี้ควรจะมีเพียงเขาคนเดียวเขาลังเลว่าจะขึ้นไปดูดีหรือไม่ แต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจได้ เงาร่างเลือนลางของหญิงสาวคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่หัวบันไดเธอมีเส้นผมยาวที่ปกปิดใบหน้า ร่างกายผอมแห้งเสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดวิ่น แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเสียงแหบแห้งที่ดังออกมาจากริมฝีปากซีดนั้น ช่วย ฉัน ออกไปจากที่นี่ เอกก้าวถอยหลังด้วยความกลัวร่างนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เขามากขึ้น จนในที่สุดเธอหยุดอยู่ตรงหน้าเพียงไม่กี่ก้าว ใบหน้าที่ปกปิดด้วยผมนั้นค่อยๆเงยขึ้น เผยให้เห็นดวงตาที่ขาวโพลนเอกไม่สามารถทนได้อีกต่อไปเขาหันหลังแล้วพยายามวิ่งหนีแต่ทันทีที่เขาหันหลังกลับ สิ่งที่รอเขาอยู่ตรงหน้ากลับไม่ใช่ทางออกของบ้านอีกต่อไป แต่เป็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่งเธอจ้องมองเขาด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุกและเอ่ยเสียงแหบๆ ไม่มีใครหนีออกจากที่นี่ได้ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรา ก่อนที่เอกจะทันได้พูดอะไรร่างของเขาก็ถูกเงาดำมากมายที่คืบคลานเข้ามาจากทุกทิศทางโอบล้อมและดึงเขาจมลงไปในความมืด เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินคือเสียงกระซิบอันแหลมต่ำที่ดังมาจากทุกทิศทาง เธอจะอยู่ที่นี่ตลอดไป